สีจิ้นผิงเอาจริงเรื่องการปราบปรามการทุจริตจึงทำให้ประเทศชาติเจริญไทยภักดีก็ตั้งใจที่จะปราบปรามการทุจริตเพื่อให้ชาติไทยเราเจริญเช่นกันฮะหลายคนถามผมว่าเอ๊ะแล้วมันจะทำได้เหรอถ้าจะให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นคือต้องเลือกพวกเราไทยภักดีครับพี่น้องครับพี่น้องคงตั้งคำถามผมแล้วว่า ไทยภักดีจะมายกเครื่องอย่างไรผมย้ำดังๆด้วยหัวใจไปยังคนไทยทั้งประเทศว่าถ้าพี่น้องมองการเมืองเป็นเรื่องสนุกเลือกตั้งไปตามกระแสประเทศไทยเราไปไม่รอดจริงๆสิ่งที่จะสื่อสารจากนี้ไปผมเอามาด้วยหัวใจขอให้พี่น้องฟังผมและพี่น้องค่อยตัดสินใจว่าเราจะนำพาประเทศไปแบบไหนเรื่องแรกเรื่องทุจริตคอร์รัปชันจุดยืนไทยภักดีปราบโกงมาตลอดคือมีตำแหน่งหน้าที่เราก็ปราบโกงไม่มีตำแหน่งหน้าที่เราก็ปราบโกงจากการที่เราทำการบ้านอย่างเข้มงวดอย่างเข้มข้นการปราบทุจริตมันต้องมีองค์ประกอบนโยบายและตัวบุคคลวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมันล้มเหลวหมดแล้วเพราะทุนเทาที่มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าการโกงการทุจริตดังนั้นไทยภักดีขอประกาศไว้เลยนะครับว่าสิ่งที่เราเรียนรู้นี้เราเป็นการเรียนรู้จากประเทศที่เขาเกิดปัญหาเช่นจีนนั่นคือสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงเอาจริงเรื่องการปราบปรามการทุจริตจึงทำให้ประเทศชาติเจริญไทยภักดีก็ตั้งใจที่จะปราบปรามการทุจริตเพื่อให้ชาติไทยเราเจริญเช่นกันฮะสีจิ้นผิงบอกว่าไอ้พวกโกงเขาประหารชีวิตวันนี้ผมมาศึกษาและมาเรียนรู้ว่าสำหรับสังคมไทยนั้นถ้ามีการทุจริตเกิน100 ล้านบาทต้องประหารชีวิตสถานเดียวครับพี่น้องแต่สังคมไทยเนี่ยใช้เรื่องนี้เรื่องเดียวไม่ได้พี่น้องคงเห็นนะครับว่าเวลาคดีทุจริตติดคุกแล้วศาลตัดสินจำคุก48 ปีติดจริงๆแค่ 6-7 ปีเท่านั้นแล้วกลับไปอยู่บ้านดังนั้นสิ่งที่เราต้องเพิ่มเติมขึ้นมานั่นคือคดีทุจริตต้องไม่มีการให้สิทธิ์ขอพระราชทานอภัยโทษโดยเด็ดขาดครับทีมงานฝ่ายกฎหมายบอกผมว่าคุณหมอเอาแบบสีจิ้นผิงตัดสินประหารชีวิตอย่างเดียวไม่พอเพราะสังคมไทย ระบบราชการมันฟอนเฟะมากองค์กรอิสระถูกซื้อถูกครอบงำโดยพรรคการเมืองดังนั้นเราควรจะต้องเลียนแบบบางประเทศที่ถือว่าประชาชนคือส่วนหนึ่งของรัฐเพราะที่ผ่านมาสังคมไทยมองว่าประชาชนคือพลเมืองที่อาศัยในประเทศแต่บางประเทศกำหนดไว้ว่าประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของรัฐถ้าประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของรัฐดังนั้นไทยภักดีจะเสนอร่างพระราชบัญญัติ ฟ้องเพื่อประโยชน์สาธารณะให้ประชาชนรวมตัวกันสามารถฟ้องนักการเมืองและข้าราชการทุจริตโดยตรงต่อศาลได้ครับสมการข้อนี้เป็นสมการที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเรามัวไปรอปปช10 ปียังไม่ไปถึงไหนเลยเผลอๆ15 ปีไปไม่ถึงไหนแต่ถ้าประชาชนสามารถรวมตัวกันเราเสนอร่างพรบตัวนี้ให้นักการเมืองคนไหนโกงฟ้องตรงต่อศาลฎีกาข้าราชการทั่วไปโกงฟ้องตรงต่อศาล อาญาทุจริต และผมถือว่า 3 ข้อนี้จะเป็นสมการปราบโกงที่สำคัญที่ไทยภักดีให้ความใส่ใจ เพราะเราเชื่อว่าถ้าเราจัดการเรื่องการทุจริตได้ประเทศไทยของเราจะเจริญไม่แพ้ประเทศชั้นนำของโลกครับพี่น้องครับ และสิ่งที่ต้องฝากไปยังพี่น้องประชาชนว่า อย่าคิดว่านโยบายนั้นสำคัญอย่างเดียว สิ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้นโยบายนั่นคือ คนที่เอานโยบายไปสู่การปฏิบัติ หลายพรรคการเมืองประกาศนโยบายประหารคดีทุจริต แต่ทั้งๆที่คนรอบตัวพวกท่านยังโกงอยู่เลย ดังนั้นการที่จะปราบการทุจริตได้นอกจากได้นโยบายที่ดีแล้ว คนที่มาปราบการทุจริตต้องซื่อสัตย์สุจริตและมีความตั้งใจ ถ้าไม่ซื่อสัตย์สุจริตท่านเอาคนศีลธรรมมาปราบโกง มันจึงเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาดครับพี่น้องครับ หลายคนถามผมว่าเอ๊ะแล้วมันจะทำได้เหรอผมบอกว่า3ข้อนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน ถ้าพี่น้อง อยากให้3ข้อนี้ที่ผมบอก โดยเฉพาะการเสนอพรบฟ้องเพื่อประโยชน์สาธารณะให้อำนาจประชาชนฟ้อง โดยไม่ต้องผ่านหน่วยงานของรัฐ เรื่องนี้เรื่องสำคัญเพราะต้องบอกพี่น้องนะครับ แม้แต่ 157 ประชาชนฟ้องตรงไม่ได้นะ แต่ถ้าเราเสนอพรบตัวนี้เจ้าหน้าที่รัฐประพฤติชั่วทุจริต หรือข้าราชการประพฤติชั่วทุจริต ประชาชนจะฟ้องตรงได้ มีทางเดียวเท่านั้น ถ้าจะให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นคือต้องเลือกพวกเราไทยภักดีครับพี่น้องครับ